จาก Boytoy เป็นวันนี้เพื่อนนบนะครับน่ารักมากครับซิ่งมาจากรังสิตเลยครับโหถึงไวมากนะครับคุยกับน้องบอยได้แค่ประมาณสักสิบห้าทียี่สิบนาทีพี่มานพมาถึงแล้วนะครับ
ไปเราไปลุยกัน
เดี๋ยวมารอนะครับเราไปชมกันนะครับครับผมครับโอเคนะครับ พี่อู๊ดมาแล้วนะครับนี่ครับอ่า test เลยนะครับนี่น้องบอยก็สบายนิดหน่อยนะครับเพราะว่าพี่อู๊ดพี่อู๊ดเล่นมาอยู่แล้วนะครับหรืออยู่สำนักงานข่าวด้วยนะครับก็เนี่ยครับอันนี้ก็ให้พี่อู๊ด test ลุยเองเลยครับเนี่ยครับ มันจะนุ่มนุ่มนุ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับพี่อู๊ดใช่นุ่ม
นิ่มนิ่มกว่ามินิอีก
นิ่มนิ่มนิ่มนะครับนิ่มนิ่มนะครับใช่
อืม
แล้วก็อาจพวกซูมเนี่ยคงได้แล้วแต่อันนี้ถ้าเพิ่มเติมนะครับขอโทษขอโทษนะครับพี่อู๊ด
อืม
อย่างอ่าอันนี้เดี๋ยวพี่อู๊ดไซส์ก่อนเลยก็ได้ครับอ่าภาพนี้เดี๋ยวโอ้โหขอเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวผมขอเอาภาพนี้ไปโพสต์นะครับนี่นะครับนี่ครับ
จัดไป
นี่นะครับภาพจากฝีมืออาจจะถ้ามองกันตรงนี้อาจจะเห็นแบบไม่ค่อยชัดกันเนี่ยครับอ่า ตอนนี้ก็ ความสูงก็อยู่ที่อ่า
ยี่สิบเจ็ดเมตร
ยี่สิบเจ็ดอ่าที่ไปขึ้นมายี่สิบเก้านะครับความไกลอยู่ยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็พี่อุ๊ดกำลัง dolly นะครับ dolly ภาพสวยๆนะครับนี่นะครับ ยังไงครับแล้วก็เดี๋ยวฝากให้น้องๆมือใหม่นะครับที่ที่บินกับพี่วอนกันทุกวันเนี่ยครับอยากให้บินแบบนี้ได้นะครับเนี่ยแหละครับการที่บินแล้วก็ เนี่ยครับมือเหมือนจะไม่ขยับแต่จริงๆแล้วคือขยับพี่อุ๊ดจะขยับแบบเบาๆนะครับถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราดูไม่รู้เลยเนี่ยแหละครับเป็นการค่อยๆสไลด์ไปเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่อุ๊ดอ่าหนึ่งไฟล์ครับจะได้ไปส่งให้น้องบอยโอเคครับ
อ่า
อ่าในไฟล์สองนะครับ อืมครับ <laughs> มือนิ่งมากนะครับเนี่ยแหละครับน้องๆการการที่บินอย่างเงี้ยครับอยากไม่ใช่ว่าปืดขวาปืดซ้ายไปเลยมุมภาพจะเจิกนะครับ ควรต้องบินแบบเนี้ยครับ อ่าอย่างแม้กระทั่งงานตรวจพวกโซลาร์เซลล์หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับมันต้องบินอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ
โอเค
อืมพี่อุ๊ด dolly ได้เนียนมากเลยนะครับ
สวยงาม นิ่มใช้ได้
โอเคครับเดี๋ยว stop record เดี๋ยวน้องบอยขอนี่ครับพี่อุ๊ดเรา test ภาพนิ่งกันหน่อยครับ
อ่าภาพนิ่งนะ
อ่าขอภาพนิ่งสวยๆให้น้องบอยเลยครับนี่นะครับน้องๆมาดูจากนี่นะครับนี่เรามาดูภาพนิ่งนะครับเดี๋ยวนี่ครับคือผมจะไม่พูดเพราะพี่อุ๊ดกับ
เอามุมไหนสวย
professional อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูมุมภาพนิ่งสวยๆนะครับนี่ครับ อ่าครับเป็นไงครับโฟกัสก่อนให้ดูให้เห็นเลยครับเนี่ยนะครับก็คลิปนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวจะส่งคอยให้น้องๆมือใหม่นะครับที่เล่น Air ทู ช่วงนี้แหละครับที่มา train นะครับเอาไว้ฝึกแบบนี้นะครับ
เทคเทคนิคในการไล่แสงสำหรับมือใหม่นะครับอ่าสอนเทคนิคให้เลย
อ่านะครับนี่นะครับอ่านี่นะครับอ่า อ๋อนะครับ
นี่นะฮะ
อ่าครับ
เรากดตรงที่มืด อ่า เห็นนะแสงมันก็จะเคลียร์
อ่านะครับผมซูมให้ดูเลยนะครับ อ่า ผมซูมให้ดู
แสงมันจะเคลียร์มาก
อ่านะครับ ผมซูมแล้วก็เนี่ยครับต่อให้ดูเลยนะครับโอเคครับ
อ่า เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ไปกดไล่แสงเนี่ย แสงมันจะ under มันจะเวอร์
ครับ
แสงมันจะแรงไปเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
แสงมันจะแรง
อ่า เนี่ยฝากน้องๆเลยนะครับ
แล้วไฟล์ละไฟล์เราก็จะไม่สวย
อืมนะครับนะครับ
เราจะต้องมาเสียเวลาแต่ง เพราะฉะนั้นวิธีทำงานง่ายๆ เปิด auto เรากดไปเลย
อืม
ตรงที่มันสว่าง
ครับ
เห็นนะ ทุกอย่างก็จะเคลียร์เลย
นะครับ ขอบคุณพี่อู๊ดมากๆนะครับ
เทคนิคง่ายๆ
เนี่ยนะครับ เทคนิคนี้เดี๋ยวไงคลิปนี้จะไปไปฝากให้สำหรับเนี่ยนะครับ ช่วงนี้น้องๆมือใหม่มากันเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ เอาคลิปนี้ไปฝึกกันสำหรับคนที่ชอบฝึกถ่ายเล่นแสงเนี่ยนะครับ
อ่า ทีนี้ อ่า อันนี้เราจะลง อ่า ลงทิศอยู่
นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เนี่ย อันเนี้ยเนี่ยให้ดูเลยนะครับเนาะ คือจริงๆแล้วอ่ะการพึ่ง Return to Home อ่ะผมบอกเลยไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราจะเล่นโดรนนักถ่ายเนี่ยนะครับเนี่ยพี่อุ๊ดยังบอกเลย
ไม่จำเป็น
นักโดรนบินโดรนที่แท้จริงแล้วควรต้องไป manual กับ manual ทุกอย่างจะปลอดภัย เพราะถ้าเรา Return to Home จังหวะกลับมาอาจจะเจอสนามแม่เหล็กหรือเจออะไรก็กวนอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาได้นะครับ ได้ อ่าโอเคนะครับ
อ่า
แล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะทิ้งท้ายนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
Air ทู เอส นะครับ ผมจะ Air ทู นะครับ เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับ สามารถไม่ต้องหันลำนะครับ เราสามารถทัชเขาขึ้นลงซ้ายขวาได้เห็นไหมครับ
อืม
อันนี้คือขึ้นมุมเฉียงเลย
อืม
อันนี้ก็นะครับ ฝากน้องๆไว้เลยนะครับ เนี่ยครับ คือลูกเล่นของ Air ทู ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ต้องกล้องเขาสามารถปกติกล้องจะขึ้นลงได้นะครับ แต่ตัวนี้สามารถหันซ้ายหันขวาได้เรียบร้อยนะครับ ครับ ขอบคุณพี่อู๊ดมากๆเลยนะครับผมครับทุกคนครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ